สวัสดีครับทุกคนในนี้เราอยู่ใน map Lumber Tycoon อี พี ที่ห้ากันแล้วครับ อี พี ที่ห้าแล้วครับโคตรเวอร์ วันนี้ผมจะพาไปทำ ดาบไอ้ขวานฉลาม ไม้ไข่ไว้เนี่ย เกะกะใช่ไหม ออกไป จาก อี พี ที่แล้วเราก็ได้มีเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน จากการตัดไม้ภูเขาแบบสู้ชีวิต ซื้ออุปกรณ์ทำขวานก่อน หนึ่งหมื่นเก้าพันก็น่าจะพอนะ ใช้ทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ อย่าง นี่แหละมั้ง ถ้าจำไม่ผิด หนึ่งพันหก แล้วก็ ข้ามสะพานไปซื้อ อีกสองอย่าง เดียว เฮ้ยเดี๋ยวบักเดี๋ยวบัก โอ้โห ดินแดนแห่งสวรรค์ ไม่ปิดประตูหรอก การจอดรถฉบับKHUNKUNG ของร่วงเลยทีเดียว เฟอร์นิเจอร์กี่บาทอะ ก็ไม่ได้แพงนี่หว่า นี่แต่สิ่งที่เราต้องการคือไอ้นี่ หลอดไฟ สองพันหก แตงอยู่หลอดไฟบ้าแล้วสองพันหกวะ โคตรแพง สองพันหกดอลลาร์เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบบั๊กแล้ว ตรงนั้นมันเกาะอะไร นั่นมัน นั่นมันวันพีซหรือเปล่า วันพีซก็มา ตามล่าหาของ Limited Stock ไหนเอามาขายดิเอ้ยผมต้องการ เปลี่ยนแคชเชียร์ซะบ้างก็ได้ ไอ้บ๊อบ ซื้อไปเลย นี่กี่บาท ละสองร้อย ซื้อให้หมดเลยแหละหมดร้าน เหมา เหมาครับเหมา แพงว่ะ โอเคแตงแตงกระแตง เอาแกะทำไมอ่ะ หวังว่าสะพานยังไม่ขึ้นนะ ยังยัง ด้วยความแรงของรถ มันต้องไปถึงอยู่แล้ว ใช่หรือไม่ ทันว่ะ ขึ้นพอดี เฮ้ย เอา เอาเฮ้ยของร่วง โอ้ยอะไรเนี่ย เกมดี ไม่ใช่เกมดีครับเกมกระจอก เออเอาของกลับคืนมาก่อน โอ้ ชิบหายหมดแล้ว ว่าจะว่าจะมาทำแบบชิวๆ คือเข้าระยะบ้านไม่ได้เลยเหรอวะ เฮ้ยเอารถไฟมาเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะมันเป็นเชี่ยทีน่ะ จำไว้นะ เฮ้ยเออเออ ฟิลิปปินส์เหรอ I am Thailand I am from Thailand เฮ้ยเฮ้ยทำแบบนี้ได้อยู่ เอ้า อะไรวะเนี่ย ทำคลิปดีก็คิดไม่ได้เหรอ ไม่ได้ละเอ้ย เอ้ย เออได้สักที แล้วก็ไปเอาปลากระป๋องมาโอเคนะไม่ใช่ มันไม่ใช่ปลากระป๋อง มันคือหนอน หนอนเยลลี่หรอ หนอนเยลลี่ไหมเนี่ย แล้วก็ต้องไปที่ทางแห่งหิมะ ให้อยู่แถวๆนี้ถ้าจำไม่ผิด นั่นไง เกมนี้ Easter egg เยอะนะ จะบอกให้ ไม่มีคนระเบิดทางแล้ว เราไม่ต้องระเบิดทางแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่หานกกับ นก รูปสัญลักษณ์นก นกกับนกสีแดง อยู่ประมาณแถวๆแรก แถวๆขอบประมาณนี้ นี่ไงพบแล้วสัญลักษณ์นก นก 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 นี่ไงนก อ๋อมันก็จะเปิดได้อย่างนี้ ใช่ใช่ใช่ เอาไอ้นี่มาก่อนเลย ลงไป เอาไว้ใกล้กว่านี้ดีกว่า เฮ้ย เสียวของร่วงชิบหาย เอ้ย ไม่น่าเอารถคันใหญ่มาเลย ลำบาก ลงไป โอเค ลงไปครบแล้ว เหลือแค่ผมออกโดดไม่ทัน ลงไป สวย เอาไปแดกซะพวกมึงอ่ะ ไปกินอะไรแล้ว ผมไม่รู้ หลอดไฟ ไอ้นี่หรือเปล่ากินหลอดไฟ ถุงเงิน ไหนอะ แสดงว่าไม่ใช่ นี่คือการวางโคตรตั้งใจ ใครมันกินอะไรแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขวานแห่งพระเจ้าขวานแห่งพระเจ้า ขวานแห่งพระเจ้า เอา นี่ครับขวานแห่งพระเจ้า เจ็ดเคโคตรเท่เลยซ่า ได้แล้ว อี พี นี้ ขวาน เอาระเบิดไปทำไมนี่ วิธีเอาขวานแบบง่ายๆ แค่คนมีเงินก็พอ แล้วก็กลับบ้าน ไม้อะไรอ่ะ นี่ในที่สุดเราก็มีใช้แล้วสักที โคตรเท่ วางไว้อย่างเงี้ย เท่ดีเท่ดี ขอจบ อี พี ที่ห้าไว้เพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ